สถาน มาต่อกันที่สถานการณ์ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ขณะนี้ถือว่าอยู่ในภาวะสุญญากาศทางการเมือง เมื่อนายกรัฐมนตรีมูยิดิน ยัสซินประกาศลาออก โดยบอกว่าไม่ต้องการที่จะทำงานร่วมกับโจราธิปไตย ก็คือส่งสัญญาณว่าไม่ต้องการที่จะทำงานร่วมกับสสพรรคอัมโนอีกต่อไป แต่อนาคตของการเมืองมาเลเซียกำลังจะเกิดอะไรขึ้น และเทียบเคียงกับการเมืองไทยได้อย่างไรบ้าง ติดตามรายงานจากจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Saya tidak akan sekali-kali bersekongkol dengan kumpulan kleptokrat. Saya sekali-kali tidak akan mengganggu kebebasan badan kehakiman, apalagi membelakangi perlembagaan persekutuan semata-mata untuk terus kekal berkuasa. Saya berharap kerajaan baru nanti akan dapat dibentuk dengan segera
ไม่ ทำงานกับโจราธิปไตย มูยิดดิน ยัสซิน แถลงก่อนลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
supaya pentadbiran negara kita ini tidak terganggu.
ที่ทำหน้าที่มาร่วม สิบเจ็ด เดือน นับเป็นการดำรงตำแหน่งที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองมาเลเซีย ด้านคณะรัฐมนตรีประกาศลาออกยกชุด มูยิดดิน ยัสซินย้ำ หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะตั้งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้การบริหารประเทศหยุดชะงัก การเดินทางเข้าพบสมเด็จพระราชาธิบดีอัลสุลต่านอับดุลลาเป็นครั้งที่สามของมูยิดดิน ยัสซิน เป็นไปเพื่อกราบบังคมทูลลาออก และได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีนายกคนใหม่ ผู้เชี่ยวชาญการเมืองมาเลเซีย ถอดความหมายแถลงการไม่ทำงานกับโจราธิปไตย สะท้อนความไม่ลงรอยสสพรรคอัมโน ไร้เงาการส่งไม้ต่อนายกคนถัดไป
สิ่งที่มูยิดีนพูดนั้นเนี่ยว่าจะไม่ทำงานกับคนกลุ่มนี้มันสะท้อนอะไรนะคะทั้งๆที่ตอนแรกที่เขาแยกตัวมาจากรัฐบาลมหาเดอันวานั้นเนี่ยเขาเอ่อ เขา เขาแยกตัวมาเพื่อที่จะมาจับมือกับอัมโนทั้งกลุ่มที่รวมทั้งนาจิบด้วยซ้ำไปนะคำนี้ทำไมอยู่ดีๆเขาพูดว่าเขาไม่เอาโจราธิปไตยคำว่าโจราธิปไตยคือการโจมตี
อืม อืม
แถลงการของเขาวันนี้คือการโจมตีกลุ่มสิบห้าคนนี้ตรงๆโดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม
มันสะท้อนอะไรสะท้อนว่าทำงานด้วยกันไม่ได้ค่ะสะท้อนว่าหาตัวนายกไม่ได้
ค่ะ
มูยิดดิน ยัสซิน ขึ้นดำรงตำแหน่งมีนาคมปีที่แล้วด้วยเสียงปริ่มน้ำ หลังการลาออกกระทันหันของมหาเทโมฮัมหมัด ดับฝันเก้าอี้นายกของอันวาอิบราฮิม ตลอดการดำรงตำแหน่งปีเศษ ประสบปัญหาแรงกดดันและการรักษาเสียงข้างมากมาโดยตลอด หลังสสอัมโนพรรคร่วมรัฐบาลถอนเสียงสนับสนุน และแรงกดดันอย่างหนักจากพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชน ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า มูยิดดิน ยัสซิน ไม่มีทางเลือกนอกจากลงจากตำแหน่ง สื่อหลายสำนักคาดการรายชื่อตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ชื่อที่ปรากฏในหลายโผหนีไม่พ้นอิสมาอิลซาบียาขอบ รองนายกรัฐมนตรี และหนึ่งในรัฐมนตรีคนสำคัญที่ดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า รายชื่อถัดมา เต็งกูราซารีอัมซา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวัย แปดสิบสี่ จากพรรคอัมโน อันวาอิบราฮิม ผู้นำฝ่ายค้านที่พาดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาหลายครั้งและชื่อของมหาเทโมฮัมหมัดกับแนวทางรัฐบาลแห่งชาติถูกนำมาพูดถึงอีกครั้ง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญการเมืองมาเลเซียระบุ ตัวเต็งแต่ละคนไม่มีใครมีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่จะตั้งรัฐบาล ส่งผลให้มาเลเซียอยู่ในภาวะสุญญากาศ มีเพียงรักษาการนายกรัฐมนตรีแต่ไม่มีคณะรัฐบาล การพลิกผันการเมืองมาเลเซียถูกนำมาเปรียบเทียบกับการเมืองไทยที่ผู้นำรัฐบาลกำลังถูกกดดันอย่างหนักท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ผู้เชี่ยวชาญมาเลเซียมองบริบทการเมืองที่แตกต่าง และบทบาทของรัฐสภาและรัฐธรรมนูญมาเลเซีย
ประการหนึ่งการเมืองของมาเลเซียที่ต่างกับประเทศไทยก็คือมาเลเซียนั้นเนี่ยระบบพรรคการเมืองของเขาค่อนข้างที่จะแข็ง หมายถึงว่าการเมืองทั้งหลายทั้งปวงจะวิ่งเข้าสู่รัฐสภาและพรรคการเมืองหมดนะคะแม้กระทั่งสำนักพระราชวังเองเนี่ยบทบาทขององค์สุลต่านสมเด็จพระราชาธิบดีก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะต้องมีการตีความตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นขั้นตอนไป
อืม ค่ะ
ท่านก็นะคะนี่คือพูดง่ายๆทั้งทั้งหลายทั้งปวงวิ่งเข้าหารัฐธรรมนูญและระบบรัฐสภายังเป็นเช่นนี้อยู่แล้วคนมาเลเซียก็สังเกตจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ออกมากัน
อืม
แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะเขายังเชื่อว่าวิธีที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็คือต้องไปเลือกตั้งค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า การเลือกตั้งยังไม่ใช่ทางออกหลักทั้งจากฝากรัฐบาลและฝ่ายค้าน รายชื่อนายกรัฐมนตรีคนต่อไปยังไม่มีใครครองเสียงข้างมาก นักวิเคราะห์มองว่ายังต้องรอ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้ากว่ารายชื่อนายกรัฐมนตรีคนที่เก้าของมาเลเซียจะชัดเจนขึ้น ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน